มาดูอีกหนึ่งคดีที่เป็นคดีใหญ่เหมือนกันนะครับ เราตามกันมาตั้งแต่ต้นการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะฮะคือผู้ต้องหาในคดีนี้ต้องบอกก่อนว่ามีประมาณสักหกคนนะฮะในเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีอยู่แค่สองคนที่เขาสารภาพ
อืม
ศาลก็มีคำพิพากษาออกมานะครับ สั่งจำคุกตัวของคุณปอนะฮะ ห้าปี แปด เดือน สั่งปรับเพิ่มเติมอีก หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เขาสารภาพ
อืม
ศาลก็ลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก สองปี เก้า เดือน ปรับเงินเหลือเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน บาท
อืม
โดยโทษจำคุกให้รอการลงโทษเป็นเวลา สาม ปี ก็คือรอลงอาญา
อืม
สาม ปี ส่วนตัวของคุณโรเบิร์ตนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะฮะ ได้รับโทษที่ลดลงกึ่งหนึ่งนะครับ ที่น่าจับตาก็คือว่าเมื่อวานนี้นอกเหนือจากตัวของจำเลยที่จะไปฟังคำตัดสินที่ศาลแล้ว
อืม
คุณแม่ก็ไปนะ
อืม
ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่าเป็นลูกชายที่ดี ดูแลคุณแม่มาด้วยดีมาโดยตลอด ใครที่มองว่าคุณแม่เป็นคนหน้าเงิน ควรจะเลิกมองคุณแม่แบบนี้ได้แล้ว คุณแม่บอกแบบนี้นะครับ
อืม